มีคำว่า land มีคำว่า land
ฮอลแลนด์ หนาวไอร์แลนด์
รู้สึกดี
รู้สึกดี happy land
แสงเหนือ
สายเหนือ
ไปไหนดีประเทศในทวีปยุโรป
มาไปชุบ อย่ายิงชุบ ชุบ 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 กลับไป เฮ้ย เล่นก่อน
ผมขับ
นักฟุตบอลมาเลย
เตรียมเข่าไว้เลย
ยุโรปอ่ะ
พร้อมแล้วเวลา
มาครับ
ไปไหนครับ
เชฟเชนโก้
เชฟเชนโก้อิตาอิตาลี ยูเครนยูเครนเฮ้ย
แล้วบอกว่ารู้หมด
ไปดูแสงเหนือ
อิตาลี
แสงเหนือ
ฝรั่งเศส
เมืองหนาว
กรีซ
โอ้ไปแล้วลงก่อน
อ๋อไอร์แลนด์
มีคำว่า land
อันเนี้ย
อิงไอแลนด์
เออถูก
เอาคำเดิมนะเมื่อกี้เลยคำเมื่อกี้เลยคำเมื่อกี้คำว่าอะไรไปประเทศคำเมื่อกี้เมื่อกี้มีคำว่าอะไร
อะไรอิงแลนด์
มีคำว่า land มีคำว่า
ฮอลแลนด์ หนาวไอร์แลนด์
รู้สึกดี
รู้สึกดี happy land
แสงเหนือ
สายแปดสายแปดสายกรีนแลนด์
ทำไมมันแบบนั่งแบบชิลแบบมันรู้สึกไง
สบายชิลชิลแลนด์
คล้ายๆชิล
ชิล
วันนี้
สายแปดสายแปด
ไปลงไป เร็วไปไหน
ไปลงไปลงไปลง
ไป
ผู้หญิงเดียวผู้ชายหล่อผู้หญิง
ว้าวกรีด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 ประเทศกรีดแสงเหนือ
แสงเหนือรู้สึกว่ากินอะไรรู้สึกมันรู้สึกดีแบบมันแบบมันจังเลยอ่ะ
ลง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 
มันมันแบบไล่เลยไล่เลย
ลงลง
ไปไปไป
นกนกตัวดำๆคืออะไร
อีกา
อีกา
เออมีคำว่ากา
กา
กาอยู่ตรงกลาง
กาอยู่ตรงกลาง
เวลา
ลี่
เออลี่อยู่ข้างหลังกาลี่อะไร
อ๋อฮังการี
เออ
แสงเหนือแก้วเหรอ
เออแสงเหนือ
ลงไป
มันกินแล้วรู้สึกแบบดีทำอะไรรู้สึกมันแบบมันมัน
สดชื่น
เออสดชื่นเลยอันนึงอันนึง
สดชื่น
คำเดียวคำเดียวคำพยางค์เดียว
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
แสงเหนือ
สดชื่น
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ยาปรับผ้านุ่ม
รู้สึกสบายจัง เออแม่ง ชิลเว้ยแต่แบบมันไม่ชิล
หมดเวลายังหมดเวลายัง
ลงไหล
น้ำหอมน้ำหอมมาดามอะไร
ฟิน
หมดเวลา
หมดเวลา
ได้
หมดเวลา
ฟินแลนด์ไปแล้วอ่ะ
ระเบิดลง
มึงไม่ต้องขับคนหลังไม่ต้องขับ
อะไรอย่างงี้กูขับซ้ำได้ป่ะหรือว่าอ๋อ
รู้สึกดีรู้สึกดีกินอะไรแล้วรู้สึกดีกิน พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปไหนดีครับ
เออนักเตะวาลาโฮวิดวาลาโฮวิด ทีมชาติอะไร
สวีเดน
ไม่ใช่วาลาโฮวิดวาลาโฮวิด
เซอร์เบีย
เออก็
ไปไหนดีครับ
เอ้ยจิงโจ้
ออสเตรียออสเตรเลียครับไปไหนดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เร็วๆครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ลงมาเลย
ไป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 ไหนครับ
ไล่ก่อน
ไป
อ่ะเมื่อกี้แสงเหนือแสงเหนือ
มีไอร์แลนด์
โอ้โหไม่ใช่
ไปแล้วนี่
โอเล่กุนาโซชา
อ่านอร์เวย์ครับผมไปไหนครับ
แอนเดอร์สัน
แอนสวีเดนแอนเดอร์สัน
กองกลางเอ่อสกอตสกอตอ้าวโอ้ย
อ้าวเบาไปหนึ่งเย้
ไม่มีไม่มีคำว่าสกอต
ไม่มีไม่มีถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่มีคำว่าสกอต
เออไม่มี
ชาก้าชาก้า
ไม่มี
จากสวิตเซอร์แลนด์ครับไปไหนดีครับ
เออ
เหลือนี่เหลือนี่
เออ อิตาลีอ่ะ
ไปนี่ไปลงไปลงไปผีดิบผีดิบ
โรมาเนียครับโรมาเนียครับโอ้โห
เออ
ไปไหนดีครับ ไปไหนดีครับ
เล่นได้ทั้งคืน
ครับ
ที่แลนด์
เราอะเราอะเร็วแต่สี่คำเร็วว่าแล้วมา
ที่แลนด์
ไม่เราเราต้องรู้จักสมองเพื่อนเราด้วย
สี่คำฟินแลนด์
อันนี้ด่าผมโง่
เอาเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
เอ้า
หนึ่งสอง
มองได้ดิ
สไตล์ไหน
ได้แล้ว
สไตล์เรา